โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมในเกม เฮ้ย พูดผิด อยู่กับในรายการนักฆ่า Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้อยู่กับเกมอะไรครับ
อยู่กับเกม Rov กับเมดน้อย on TV ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นกัน ตัวอะไรดี โอ้ย
นี่นะครับท่านผู้ชม ผมจับกล่อง Golden Box นะครับ 1,888 ได้ตัวนี้เลยนะครับ ถ้าไปซื้อเอาก็ 13,888 นะครับ มาจับ Golden Box ดีกว่า
ฝนก็เป็นตัว
แล้วผมก็
เมดน้อยนะ
จับได้ Butterfly อันนี้นะครับ
เป็นสายเมด
โหดป้าผมจะลองเล่นดู
เป็นตัวอะไรก็ไม่ได้อะ มันเป็นตัวนี้ได้ไหมวะ
นะ
ตัวไหนทดลองได้ไหม
เอ อ
ลอง
ก็ไหนต้องซื้อแล้ว
คุณต้องการบัตรทดลองใช่ไหม
เดี๋ยวว่านึงอย่าเพิ่ง ก็ไหนต้องซื้อแล้ว
อะไร จะตัวอื่นไหม
นี่ไง
เอ้า
ตนก็มีตัว
จะลองใช้ตัวอื่นที่มันให้ทดลองไง
เอานะ อันนี้ไว้เดี๋ยวตนจะใช้ตัวน้ำแข็ง
ตายแม่งหนูตายแน่เลยค่ะทุกคน
มา เดี๋ยวเราจะตัดคลิปก่อนนะครับ โอเคครับมาแล้ว ตัวนี้เอา skill ไหนดี skill 1ไปก่อนนะครับ
มาเลยค่ะ
ตอนนี้ผมก็เล่นตัวนี้ไม่เป็นนะครับ มาเล่นไงไม่รู้
ไม่กี่ ฉันวิ่งไม่ค่อยเก่งโดยเฉพาะตอนเนี้ย เล่นอันนี้เป็นมือใหม่นะคะ
ยิงเอา
โอ้ยเฮีย
skill อะไรวะเนี่ย
หายแล้วไหม
ยิง
เออ
โอ้ผมจะตายแล้ว โอ้ my god ออกไปออกไป ออกไปออกไป
โอ้ยจะตายจะตายกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน โอ้ยบอกแล้วบอกตรงว่าเมดน้อยเก่งกากมากค่ะ เล่นไม่เก่งเลย เรียกว่าตอนเนี้ย ส่วนใหญ่จะชอบเล่นตัวแทงมากกว่า แต่นั่งเล่นชินมากกว่า มีหวังเดทแน่เดทกลายเป็น Dead by Daylight แน่
เฮ้ยโดนอู้เกือบโดน
โอ้ ยเมื่อไหร่มันจะชนะสักทีเนี่ย โอ้ยกายเอ้ยมึงอะ damage แรงด้วยกาย
มันก็เก่งทุกตัวเลยอะ มันแล้วแต่คนเล่น เฮ้ยแข็ง อย่าเจ็บเจ็บเจ็บ อันตีไปแดก เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเกือบตาย
หามเอ้ยเราจะไม่ตัดคลิปนะครับเพราะว่าคลิปมันสั้นแน่นอน ถ้าเราตัด อย่าเพิ่งตีคลิปเราตาย
แต่ไปเลยคลิปฉันขอกลับบ้านก่อนเดี๋ยวตาย เดี๋ยวกลายเป็น Dead by Daylight เรียบร้อย
ทำไมตัวไม่เก็บหิวกลางข้างๆ ยิงไปยิงไป
ทำไมตัวหนูช้าจังเลยอะเดินแบบ slow life มาก
ซื้อรองเท้ายังล่ะ
ซื้อแล้วแต่มันก็ยังช้าเหมือนเดิมอะเพราะว่าหนักของเรามันไม่เกี่ยวหรอก หนักหาแล้ววะนะ
โอ้ย ยา อีกแล้วนะมันอันตีอีกแล้วนะครับ เอาไปเลย
Share you ready to man Share you ready to man โอ้ยเมื่อไหร่หนูจะฆ่าได้เนี่ย
ฆ่าไปแล้วไง
โอ้ย
<laughs>
เดทเลย
ไม่ต้องบ่นหรอกต้น
เดทได้
มันคือเกมมันไม่ได้
ไม่
ของจริงของจริงนี่ตายห่าแล้ว
เร็ วๆขอฉันยังจะได้อย่างสักอย่างที่ดีๆก็ยังดี เร็วๆ
ฟังเถอะฟังเถอะฟังเถอะ
โอ้ตายขอร้องอย่าชนะบ้างอ่ะชอบแพ้ตายตลอดเลยอ่ะดูดินี่มันมือใหม่เหรอนี่มันเรียกว่ามือใหม่เหรอฮะ
ฟังเถอะ ก็เพิ่งเล่นครั้งแรก
ฮะ ฮะ
เฮีย มันต้องตีนั่นไงว่าละ โว้ เดี๋ยวไกลไปดู เมื่อกี้พี่เก่งนะครับโหลดเกมกบว2ในอะไรวะในเครื่องอะไรวะ
เครื่อง
PRP
PSP A P A P R P โล PSP นะโอ้ยตายแน่เลยโอ้ชิบหายไม่
เก่งแล้ววิธีอันนี้ละเลย
เดทบายเป็นไรเลย
ก็ถือว่าดี
เธอเวทเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โห เลือดโคตรเยอะเลย ตีแม่งโคตรแรง เบสเยอะกว่าหนูอีกซื้อหายวะเนี่ยทำไมซื้อเร็วจัง ซื้อเร็วจัง โอ้ยหนูแพ้แน่เลยอ่ะยอมแพ้ดีไหมเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้อะไรเรา
เอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วเกือบโดน เชื่อไหมถ้าตัวนั่นไงก็ว่าแล้ว
ดูหาดิ
โอ้ยน่ะ
เอาแกให้รอดแกให้รอด เอ้ายังจะมาให้กลับไปสิ โอเคให้ต้นฝนมาตีคลิปกาย เราสองคนจะแข่งกัน ให้ของเต็มทั้งคู่ก่อน โอเค
คุณก็หนีสิคะรออะไรหรอ
โอเคเดี๋ยวเราตัดคลิปตอนได้ของกันเลยนะครับ
นะคะ
โอเคครับก็ เราจะตัดแป๊บเดียวก็พอ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปสั้นนะครับ
เดี๋ยวเราต้องซื้อหนังสือบาง
ตอนนี้ผมก็ได้ ของเยอะกว่า ยิง
ก็ตัวเธอ
ยิง
ตอนนี้มันไม่กัดค่ะ
ยิง ยิง แมว
โอ้
ยิง
ยไม่เกี่ยว
ยิง
เอากายก็หนีก่อน
เอาแล้วทำไม แล้วหมูมันเป็นแบบนี้
ไม่ตาย
เอ้า ก็นึกว่าแต่ตัวเลือดน้อย
เลือดน้อย
อันนี้ว่าแต่เลือดเยอะ
ตายแพ้แม่งเอ้ย โอ้
ยังไม่แพ้
เกิดไม่ทันหรอกแม่งทีกายตีใหญ่เลย
เกิดทัน เชื่อนี่ เนี่ย ยังไม่แพ้ เหม็น
กายมึงอย่าเพิ่งมาจนใกล้หนูที่แม่งตัวมึงอะชอบมาใกล้กายแล้วก็โดนหนู
แต่ตอนนี้มันชินแล้วแต่ตัว
โอเคได้สมุดเวทแล้ว
ชิน
ยังไม่ได้เลย เราได้แล้วหนูก็ได้แล้ว แต่หนูยังเหลืออีกอย่างสองอย่าง
สองอย่าง เราต้องขายไอ้นี่ออกก่อน ไปซื้ออีกแบบหนึ่งดีกว่า
ของนี่ไงเราต้องการตั้ง2,000กว่า
เนี่ยดูดิอันไหน
นะ ต้องการอันนี้แล้วก็อันนี้แค่นั้นแหละ
โอเค
นี่มันชินแหละ
ครบละ
เดี๋ยวแกขอตีคลิปก่อน ตืดตืด
ตอนนี้มันใจดีมาก
ตืด
มันชินแล้ว ตัวใหญ่ ตัวเบลเลอร์
เอ๊ะเดี๋ยวมาไหนเราลองมายืนด้วยกันดิ ตัวไหนกระแดะกว่า คิดว่าตัวไกลกว่ากระแดะกว่า
ตัวมึงอ่ะไอ้เหี้ยเทพเจ้า
ดูเดินดิ เดินยังกระแดะเลย
หนูแบบในฐานะเทพเลยเทพแห่งน้ำแข็งก็ต้องเดินอย่างเงี้ยแหละ พยายามแม่งอ่อนเอว่ะ ตัวจริงนี่แม่งคนละอย่างเลย
โคตรอ่อนเลยอ่ะ
หนูต้องการซื้ออีกสองอย่างอ่ะ ปวดรอกันได้ไหม
นี่ฉันให้มันดมมือกันนะ
เดี๋ยวเวลาโชว์เทพ
นานมาก
เราจะซื้อนี้ดีกว่าครับ
มันเหมือนมันจะหลับ
มาของแกครบแล้วนะตัวครบยัง
กายหนีก่อนหนีก่อนยังไม่ครบเราก็เลยสองอย่าง
เออทำไมเหลือเยอะจังต้นเลื่อนรถไหม
หนูเหลืออีกอย่างนึงรอไป
ต้นซื้อเลยเอ้าสมุดเวทสองอันเลยเหรอ
ซื้อผิดอันแม่ง เผลอซื้อสมุดเวทสองอัน
นี่มันชินแล้วมันนอนหลับอยู่แล้ว
ดูดิระดับเวท
หมาเราคีบอะ
นี่มันชิน
ผล
ไอ้กาย
ฮะ
ดูจมูกมันแบบ
อุ้ยตกใจหมด อ้ว
ทำไม
ซื้อได้ยัง
หัวใจ
อะไรหลายอย่างสุดท้ายจริง
เต้น กลัวมาก
ๆกระทาสีม่วง ดูดิแม่ง
จะซื้อรองเท้าดีไหมรองเท้าก็จะซื้อดีไหมวะ
กายแม่งเยอะกว่าหนูอีกอะซื้ออะไรมาวะโอ้โห ของมันเยอะมากเลย เลือกไปเยอะกว่าเรา
ตรงนี้อะไร อันนี้ของใครอ่ะ
มันตีไปอะ
โอเคแกกำลังหาซื้อของ
ใคร
ฮะ อะไร ของพี่ทำไม
ส่งคลิปไปแล้วต้น
ตอนเป็นเด็กๆเธอรู้เนี่ย
ตื่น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 
เด็กไอตัวนี้มันชิน
จะถึงแล้วอีกนิดเดียว ไปซื้อของอยู่
เดี๋ยวส่งแกขอลอง skill นี้แกก่อนนะครั้งเดียว แรงไหม
สัตว์ทะลุไร้เลย
แรงไหม
แรงดี
ตอนที่เป็นเด็กแน่นอน
นี่เดี๋ยวลองดูก่อนของไม่มี
ว้า
เดี๋ยวเราทางชีอันนี้
คลิปแกจะมาแล้วเด้อ ตัวคลิปแกมาแล้ว ของแค่นี้แกโหดแล้ว เลือดตัวเต็มยัง
ยัง
ไปดิไปเอาเลือดแล้วพวกครูดาวหมดยัง มาเราเตรียมสู้กันเลย
ขอหาเถอะ อันสุดท้ายละงั้น อะไรมันดี
เร็วๆ
เดี๋ยวให้ตรงนี้เป็นที่นอนหมาน่ะ
กว่าวะ งั้นอันนี้โอเคครบแล้วขอไปเพิ่มเลือดก่อน
มา
ให้ตรงนี้เป็นที่นอนหมา
หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกายมึง
สอง สาม โอ้แม่งแรงนะวะโอ้โหเกือบโดน
โอ้ยเฮียแม่งปัดหนู
เออแกจะตายแกจะตายถ้าตะวันอันตีต่อตะเกียตะวันฆ่าแกได้อะ อู้จะตายจะตาย
โอ้ยจะตายจะตาย
จะตายทั้งคู่
โอ้ยหานั่นไงโอ้ย
ต้นฝนแม่งเทพแล้วต้นฝนเทพแล้วต้น
สู้กาย แทบจะไม่ไหวแล้ว
ลองอีกไฟต้นฝนน่ะเทพแล้วตะเกียถ้าต้นฝนอันตีต่อแป๊บเดียวแกแพ้
มันเผลอสโลว์อะ
ต้นเลยหยุดใช่ไหม ถ้าตะกี้แกไม่สโลเชื่อไหมแกตาย
สร้างความเสียหาย50ไอหายนี่มันจะดีกว่า2,000กระจก
เชื่อไหม
ไอ้กายอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวต้นเราอยู่ไหน
เกิดแล้ว
ไปดิมากลางดิ เดินยัง เริ่มเลย แต่ อย่าอย่าอย่า อย่า
เย้กว่าจะฆ่าได้ฮะ
บอกแล้วตัวต้องหมดแรงกว่าไก่อีก เนาะ
พยายามซื้อของที่มันสามารถเข้าเทียมกับตัวเองได้
ได้ มาตัวตอนนี้ก็จะโหดละ เคขายพลังเวท200ออกไป เอาเวท400มา
ก็ซื้ออะไรวะ
ตัวตายหาแน่
โอ้ของแม่งเทพทั้งนั้นเลยอะไอ้กายแม่งซื้อไอ้เหี้ยนี่มาสองอัน
เกียวสมุดไอ้
สูตรตั้ง 200
เนี่ยแกเอาไอ้เนี่ยออกตะฝนมงกุฎเนี่ย
อ๋อ
ที่พลังเวท200อ่ะแกเอาเป็น400เลย
เออไหนว่าแม่ง
อ่ะเปลี่ยนดีเปลี่ยนดีให้เวลาเปลี่ยน
เอาฉากกด
เปลี่ยนยัง
มงกุฎ200 300อันนั้นใช่ไหม
ไอ้สีส้มอ่ะ
ขายแม่
แล้วเอาไอ้สมุดเขียว
เออสมุดหนูอยากได้เหมือนกัน
ประมาณ1 2 3เออแม่งทำตรงตรง เดี๋ยวแกตายอีกแล้ว
ตู้มเดสมอลเล่เลย
ยังไม่ได้กด skill อะไรเลย โอเคครับก็เดี๋ยวตัดคลิปก่อนนะครับโอเคครับกลับมาแล้วเราจะมา
เดี๋ยว
ซักๆเลย
แป๊บนึงเดี๋ยว โอ้ยแล้วนึง
เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน
ไกลเดี๋ยวมันช่วยโอเค Wow, the fuck man Wow, the fuck man ไป
ตายครั้งนี้มึงตายครั้งนี้มึงตายเอาทำไมแม่งเลือดเพิ่มวะ เออ
กับ
ตัวยังเพิ่งตีป้อมกาย ขนาดกายยังไม่ตีป้อมตัวฝนเลยมาสี่ละต่อไปยกสุดท้ายตัวฝนอย่ามาตีป้อมกายนะ
ขอพักก่อนนะเดี๋ยวจะหมด
เฮ้ย ส่วนตีคลิปแกทำไมอ่ะ ไปดูป้อมแกโดนตีเลย โอเคเดี๋ยวเราตัดคลิปก่อนโอเคครับกลับมาแล้ว
กดผิดแล้วแม่งชอบกดตัวเอง
มันอยู่ไหนวะ
ประวัติ
นี่ไงมัน
ใช่ใช่ใช่
ครั้งนี้เราจริงนะครับครั้งนี้เราจริงรู้จักการสายโหด รู้จักการสายโหดไหม
แพ้กลัวไปจบ
ป้อมตีไก่รถปึ๊บปึ๊บ
โอ้ยอยากชนะสักครั้งกายหนึ่งชอบแพ้กายตลอดเลย ไม่ทันไม่ทันนั่นไงไม่ทัน แม่งเอ้ย
ต่อไปเราเล่น3-3ไงเราอยู่ด้วยกันเอาไหม
โอเคค่ะสำหรับวันนี้เราไปก่อนเลยกดไลค์กดแชร์กด
เราต้อง
subscribe กันด้วยนะคะ